สวัสดีค่ะ มาวันนี้มาไปรษณีย์ค่ะไปรษณีย์ ลำไยมาเอา แพ็คลำไยใส่ตะกร้า วันนี้ตอนนี้อยู่ไปรษณีย์นะคะ อยู่ไปรษณีย์ มาส่งลำไย ตอนนี้ก็ใส่ตะกร้ามาถึงก็แพ็คใส่ตะกร้าก่อน โอ้ยเนาะ มันมีเน่าด้วยนะเก็บออกเก็บออก ลูกเน่าๆก็เก็บออก เอาออกไปก่อน มีลูกช้ำมีลูกช้ำอันไหนไม่สวยเอาออกเอาออก เอ้ยวันนี้มาส่งของ กว่าจะมาถึงไปรษณีย์ก็เละพอแหง เอา โอ้พอดีไม่เคยใส่ตะกร้ากับเขาซะด้วย เอายังไงล่ะทีนี้เอ้ยเนาะ จะแพ็คสวยหรือเปล่าไม่รู้นะแพ็คแบบขอไปทีนะแพ็คแบบพอดีพอดี พอดีว่าแพ็คลำไยไม่เป็น ไม่เคยใส่ตะกร้าเหมือนคนอื่นเขาอะเนาะ ใส่เข้าไปตะกร้านี้10 กิโลได้10 กิโล เนี่ยลูกช้ำๆก็มีเยอะนะเนี่ย เราต้องแพ็คแบบพอดีพอดีนะให้ฝามันปิดแล้วมันไม่ให้มันอัดเยอะ กว่าจะมาถึงนะกว่าจะมาถึง โอเค ต้องเก็บเดี๋ยวต้องเก็บเน่าออกอีกกว่าจะเดินทางไปถึงโอ้ยเนาะ เอาละเด้อกว่าจะไปถึงที่ก็ไม่รู้จะเน่าไปเท่าไหร่นะทั้งเน่าทั้งร่วงนะ ขออภัยเด้อถ้าไปถึงแล้วมันไม่สดเพราะว่าแน่นอนเนาะระหว่างเดินทางอ่ะ มันก็ต้องเป็นธรรมดาละทีนี้ ไม่ เนี่ยมันร่วงลงไปตั้งเยอะเลยที่จริงตอนที่เอามานะเป็นปุ๊กอย่างสวยเลยนะ เป็นปุ๊กอย่างสวย พอมาถึงไปรษณีย์พอดีเอาใส่นั่งมอเตอร์ไซค์มาเนาะใส่กระสอบ มันก็เลยประมาณนี้ มันก็อาจจะมีร่วงออกจาก พวงมันบ้างเนาะ ไม่รู้ว่าใส่ไม่เป็นซะด้วยสิ หรือว่าเราจะต้องเอาอันนี้เขามัดไว้แล้วนะ ไม่อยากจะให้มัน ทำยังไงนะ ใส่ยังไง ทำยังไงให้มันโอเคนะ มันจะต้องไม่ลำไยนี่มันต้องระมัดระวัง ไหนกิโลแล้วเนี่ย เบาเวอร์ อะไรอะกดตรงไหนอะ enter จะไปชั่งตะกร้าตรงไหนนะหรือว่าเขายังไม่ได้เปิด ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ ช่างมันเถอะเอาไว้ก่อน อันนี้ตะกร้าขาวใน10 โลนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องชั่งดูก่อนส่วนอันนี้3 โล ตะกร้าแดงที่เห็นฝาแดงๆนี่5 โลเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแต่ว่านี้เดี๋ยวใส่3 โลนี่ก่อน ไม่รู้3 โล โอ้ยเนาะ3 โลมันจะได้กี่ปุ๊กอ่ะ มันจะหมดไหมล่ะเนี่ย เนาะ เอาละได้แค่2ปุ๊กเนี่ยนะ ได้สิสงสัยต้องแกะออกอะต้องแกะยางนี่ออก ถ้าไม่แกะยางนี่ออกมันก็ไม่ได้ โอเค เป็นอันว่า ตอนนี้กำลังหาทางใส่อยู่ ใส่ยังไงให้มันพอดีพอดีนะ สงสัย เนาะ พอดีว่าไม่เคยไปเหมาใส่ตะกร้าลำไยกับเขาซะด้วยนะมาเจอแบบนี้ก็ เอ้ยเหมือนกันเลยเว้ยเฮ้ย ใส่ยังไงไม่ให้มันอันนี้ กลับหัวกลับหางมันหน่อยนึง โอเคสงสัยจะต้องแกะออกนะ สงสัยต้องแกะออกจากปุ๊กของมันมันจะได้บรรจุแบบโอเคหน่อยเนาะ โอเคนะ มันไม่สวยช่างมัน ก่อนผ่าน พอดีเสียงไปรษณีย์เขาทำงานเนาะเสียงจะดังป๊อกป๊อกปิ๊งปิ๊ง โอเคละ รู้ละว่าทีนี้เราต้องแกะอ้าวอย่าไปไหนอย่าไปไหน เราได้รู้แล้วว่าต้องทำยังไง ก็คือต้องแกะอันนี้ต้องเอาออกจากที่เขามัดเป็นปุ๊กปุ๊กนะ ต้องเอาออกจากมัดปุ๊ก โอเคนะเดี๋ยวเก็บคลิปไว้ให้ดูคร่าวๆแค่นี้ก่อน นี่ มีลูกเน่าหรือเปล่า อ่ะ ต้องคอย ต้อง เนาะบรรจุตะกร้าไม่เป็น อ่ะเอาลูกลำไยเอาลูกลำไยออกแล้วเอาก้านมันลง จำได้อยู่จำได้อยู่เทคนิคนี้เคย ไปใส่ตะกร้ากับเขาอยู่นะแต่ว่ามันลืมเฉยๆใส่ยังไงให้มันบรรจุได้แบบเรียงกันดีๆนะ ต้องเอาออกต้องเอาออก โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนสาวดอยมาให้ดูคร่าวๆมันต้องพญาเย็นเอาตรงคงต้องอีกเย็นๆล่ะ โอ้ยเนาะ นี่แหละใส่แบบนี้ มานั่งใส่ตะกร้าอยู่เนี่ย ลำไย โอเค สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในไลฟ์สดเนาะขอบคุณนะคะบ๊ายบาย